คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้า ขอโอกาส เพื่อนสาธรรมิกและก็เจริญพร มายังญาติโยมพุทธศาสนิกชน วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ นะอันดับแรกก็ญาติโยมก็ วางมือไว้ตามสบายนั่งตั้งจิตตั้งใจ วันนี้วันอาทิตย์นะก็ทางวัดมหาธาตุเจติยารามก็ มีการแสดงธรรมการเทศน์ทุกวันอาทิตย์ นะ วันนี้ท่านเจ้าภาพนะก็มีคุณโยมป้าเนื่องนันทชัย พร้อมไปด้วยครอบครัวและก็คือมี คุณโยมพี่ลมคุณโยมกุ้ง นะตลอดทั้ง ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ทุกท่านทุกคน แล้วก็ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ นะร่วมกันมานั่งฟังนะ ตั้งแต่ ตอน5 โมงญาติโยมก็ถวายภัตตาหารเพล ทุกท่านทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้ละมือนะตื่นตั้งแต่เช้าก็ช่วยกัน ทำกับข้าวนะเพื่อที่จะมา ถวายภัตตาหารเพลซึ่งวันนี้ท่านอาจารย์เจ้าวาด และก็ท่านสายยันก็ไป ติดนิมนต์ที่แม่โป้ นะก็คือแล้วก็วันนี้ก็มีอาตมาภาพและก็ท่านอาจารย์ องอาจก็ รอรับศรัทธาญาติโยมนะ วันนี้นะทางวัดมหาธาตุ เจติยารามก็ เทศน์นะทุกอาทิตย์ นะทุกวันอาทิตย์ก็คือมงคล38ประการ วันนี้อาตมาภาพ นะก็จะได้นำมงคล ตั้งแต่ข้อ17 18 19 20นะมาชี้แจงบรรยาย ให้ญาติโยมนะทุกท่านได้ฟัง เป็นเครื่อง ขัดเกลาจิตใจนะเป็น น้ำอมฤตในการรักษาจิตใจของพวกเรา ซึ่งมงคลที่17ญาติโยมนะมงคลที่17นะภาษาบาลีว่า ยาตกานันนะ ญาตกานันจะสังคโหการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลสูงสุด ญาติโยม พวกเราท่านทั้งหลาย นะทุกคน เกิดมาเนี่ยย่อมมีพี่มีน้อง มีพี่มีน้อง นะมีใครไม่มีพี่มีน้องก็ถือว่า นะคนนั้นก็จะเป็นลูกคนเดียวของพ่อของแม่แต่ ในที่นี้เนี่ยคำว่าญาติโยมญาติ คือใครนะ ถ้าญาติญาติญาติเนี่ยเป็นท่านบอกว่าเป็นคนที่รู้จักมักคุ้นกัน นะ พระบรมศาสดา พระองค์ทรง จัด ญาติ นะเป็นสองพวกสองประการสองประเภท ญาติ นะสายโลหิตในสายโลหิตแล้วก็ญาติทางธรรมญาติโยม นะ ญาติในสายโลหิตก็คือ พี่น้องนะพี่และน้อง ท่านว่าอย่างนั้นเป็นพี่เป็นน้อง นะเป็นพี่เป็นน้องซึ่งกันและกันเนี่ยท่านบอกญาติเป็น พ่อเป็นแม่นะเป็นลูกอย่างเงี้ยท่านบอกว่าพ่อแม่แล้วก็ลูกแล้วญาติทางสายโลหิตสายเลือดว่างั้นเถอะนะ ญาติทางธรรมญาติโยม ญาติทางธรรมเนี่ยก็คือตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับญาติโยมเนี่ยทุกท่านทุกคนเนี่ยเขาท่านบอกว่าญาติทางธรรมก็คือ บุคคลที่ไม่ใช่นามสกุลเดียวกันบุคคลที่ ไม่รู้จักกันมาก่อนเลยตั้งแต่อยู่เมืองไทยแต่พอมาอยู่อเมริกาเนี่ย ถึงจะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่พอมา ทำบุญแต่พอมาเจอกัน นะงานต่างๆเนี่ยรู้จักมักคุ้นเกิดชอบพอเป็นพี่เป็นน้องกัน นะ เป็นพี่เป็นน้องกันไปโดยปริยาย นะให้ความเคารพนับถือกันนะท่านบอกว่า เป็นญาติทางธรรม นะ ซึ่ง นะคำว่าญาติเนี่ยญาติโยม นะ ท่านว่าญาติสงเคราะห์ญาติเนี่ย นะ ญาติพี่น้องเนี่ยท่านบอกว่า เมื่อคนเราเนี่ยรู้ว่าเป็นพี่เป็นน้องนะเคารพนับถือกันท่านบอกว่า จะมีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันสงเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่ากิจการงานต่างๆนะ อะไรพอที่จะหยิบยกช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ท่านบอกว่า เป็นมงคลสูงสุดก็คือเมื่อเป็นพี่เป็นน้อง เคารพนับถือรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วท่านบอกว่า ก็มีการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันท่านว่าอย่างนั้นโยมก็คือข้อหนึ่งทาน การให้หรือว่าการแบ่งปัน นะ ยกตัวอย่างง่ายๆญาติโยมเนี่ย บางท่านบางคนเดินทางมาจากบ้านเนี่ย กับข้าวก็ทำคนละอย่างพอมาที่วัดเนี่ย พอหลังจากที่พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จฉันภัตตาหารเพลเสร็จเนี่ย ญาติโยมก็ เสสังบังคลาจาจามิก็คือนำไป รับประทานนะ ตามความเชื่อเนี่ยบางท่านบางคนก็บอกว่าถือว่าเป็นยารักษาโรค อันนี้โยมมันก็เป็นไปได้หลายสิ่งหลายอย่างนะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างเงี้ยเสียสัง ก็คือนำอาหารที่พระฉันเรียบร้อยแล้วนำไป รับประทานกันฉันเป็นกินเป็นยาก็ได้ท่านว่าอย่างนั้นเนี่ย คนนี้ได้ อันนั้นมาคนนี้ได้คนนั้นได้อันนี้มาก็แบ่งปันกันต่างคนต่าง รับประทานนะเพื่อให้กำลัง แรงกายท่านว่าอย่างนั้นโยมทาน ก็คือใครมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน มีอะไรก็แบ่งกันกินว่างานทาน ปิยวาจาเนี่ยก็คือการเจรจาด้วยถ้อยคำไพเราะ นะ ท่านบอกว่าเจอกันเนี่ยญาติโยมนะ ต่างคนวันธรรมดาต่างคนก็ต้องทำงาน บางคนก็ต้องทำกิจการของแต่ละคนแต่ละท่านทำให้ดีที่สุดทำหน้าที่ ให้สมบูรณ์ท่านว่าอย่างนั้นพอมาเจอกันเนี่ย ถามข่าวคราวกันนะ คุยกันให้กำลังแรงใจกันบางคน ทุกกายทุกใจเนี่ยพวกเรามาเจอกันนะ ให้กำลังแรงใจให้กำลังใจกัน วันนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ดีเท่าไหร่วันหน้ามันอาจจะดีอย่างเงี้ยต่างคนต่างให้ แรงใจกันเนี่ยท่านบอกว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะคนที่ขาดกำลังแรงใจพอได้ยิน คนนั้นคนนี้ให้กำลังแรงใจปรากฏว่า มีกำลังขึ้นอย่างประหลาดโยมเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่านะ แล้วก็อัตถจริยาการประพฤติประโยชน์ให้กันและกันเนี่ย มีการมีงานที่บ้านแต่ละท่านแต่ละคน ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือ นะช่วยได้เท่าที่ตามที่ ตัวเองมีความสามารถท่านว่าอย่างนั้นโยมช่วยกัน นะประโยชน์ของแต่ละคนก็ช่วยกันปรากฏว่างานจากหนักก็เป็นเบานะพอเบาเนี่ยแต่ละคนช่วยกันก็เลยหายเหนื่อยกันท่านว่าอย่างนั้นช่วย อะไรที่มันเป็นประโยชน์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็ สมนัตตานะครับวางตัวให้เหมาะสมกับฐานะญาติโยม คนเราเนี่ยนะท่านบอกว่า เมื่อมาอยู่บ้านท่านเนี่ย มาอยู่เมืองที่ไม่ใช่บ้านเราไม่ใช่บ้านเกิดเราแต่เราก็ อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่เนี่ยการวางตัว นะท่านบอกว่าการวางตัวเสมอต้นเสมอปลาย นะ วันนี้เป็นยังไงวันหน้าก็เป็นอย่างนั้นท่านนะท่านบอกว่าอย่างนั้นโยมนะ นี่ทำให้ชีวิตคนเราเนี่ยครับ มีความสดชื่นมีความ พึงพอใจมีความสบายอกสบายใจนี่ท่านบอกว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลอันสูงสุดญาติโยมนะ ญาติสายโลหิตเป็นพี่เป็นน้องเป็นลุงเป็นป้า นะญาติทางแม่ญาติทางพ่ออันนี้เราช่วย ได้ ก็ช่วยท่านว่าอย่างนั้นโยมช่วยได้แค่ไหนก็ช่วยได้แค่นั้น นะ สาธุ นะช่วยได้แค่ไหนก็ช่วยได้แค่นั้น นะแล้วก็ญาติทางธรรม ท่านหมายถึงบุคคลที่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ใช่น้องเราแต่มีความ อยู่เป็นได้เหมือนกันก็คือญาติทางธรรมญาติธรรมก็คือ บุคคลที่มีความ เหมือนกันก็คือ เกิดแก่เจ็บตายนี่ท่านว่าอย่างนั้นโยม นี่แหละสงเคราะห์ญาตินะข้อที่17แล้วก็ข้อที่18โยมมงคลชีวิต ข้อที่18เนี่ยญาติโยมสาธุชน นะก็คือการงานที่ไม่มีโทษ นะ อน วัชกรรมนะก็คือการงานที่ไม่มีโทษมงคลที่18อนวัช ชานิกัมมานิเอตมังคารมุตตมังเป็นมงคลอันสูงสุด อันนี้พระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นะข้อที่18ก็คือ การงานที่ไม่มีโทษญาติโยมนะ